สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดรอารยาสาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ Top Top วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อคอลลาเจนสารอาหารจำเป็นค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top
คอลลาเจนเป็นสารอาหารจำเป็น แต่ว่าคุณผู้ชมคะ มันจำเป็นมากจนจนเราต้องมีผู้เชี่ยวชาญบอกกันนะคะ อันนี้ต้องถามดรยุ้ยละค่ะว่ามันจำเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ต้องต้องเท้าความกลับไป สามสิบ ปีที่แล้ว ประเทศไทยเราเนี่ยเริ่มมีการนำคอลลาเจนเข้าประเทศไทย ซึ่งเอ่อตอนนั้นเนี่ยก็มีหลายกลุ่มค่ะ แล้วพวกยุ้ยอ่ะก็เป็นกลุ่มต้นๆค่ะที่ตอนนั้นนำคอลลาเจนเข้าเมืองไทย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยุ้ยทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายวางแผนองค์กรอยู่ที่ปิยเวชพี่เปิ้ล
ค่ะ
และนายตรงของยุ้ยก็คือรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ชาญวิทย์โคธิลานุรักษ์ ตอนนั้นท่านเป็นหัวหน้าแผนก physio ของโรงพยาบาลจุฬา ท่านก็อยากจะทำ
เรียกว่าเป็นทีมแรกเลยนะคะที่
ทีมต้นๆก็มีหลายหลายกลุ่มเหมือนกัน
ต้นๆค่ะอืม
แต่ว่าเป็นกลุ่มแบบเราจะรู้จักกันว่าเอ้ยกลุ่มประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นต้องหาสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะอาจารย์ชาญวิทย์ก็
นะคะมาทำค่ะ
เป็นนายตรงเขาก็บอกว่าให้เราอะเลือกอาหารเสริมเข้าเข้าปิยเวชซึ่งตอนนั้นเนี่ยสามสิบปีที่แล้วคนไทยไม่เข้าใจคำว่าอาหารเสริม เราก็เลือกเมล็ดองุ่นเราก็เลือกคอลลาเจน
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยโดนโจมตีเยอะมากเลยค่ะจากคนที่เขาแบบไม่เข้าใจเพราะว่าตำราที่เราเรียนมาในมหาวิทยาลัยอ่ะมันไม่มี
ค่ะ
ไม่มีก็มีดราม่าเยอะเลยแบบคอลลาเจนทำให้ฉี่แพงขึ้น แบบ
ดราม่านี่คือหมายถึงแบบว่าไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะ
ด่า ก็ด่าค่ะก็คือแบบวิชาชีพเดียวกันนี่แหละก็วิชาชีพเดียวกันแหละสาธารณสุขเนี่ยแหละก็เหมือนกับเออเราแบบเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำซึ่งมันก่อนการไปน่าจะสามสิบปีตอนนี้ทุกคนที่ด่าเราอ่ะก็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 ขายกันหมดเพราะว่าเขาเข้าใจแล้วก็เป็นเรื่องที่เราดีใจอ่าประมาณนี้
ด่าเลยเหรอคะ ค่ะ มันใหม่ไปค่ะ มาทำหมดเลยทุกคน สามสิบปีนะคะคุณผู้ชมคะคิดดูค่ะนี่คุณยุ้ยบอกว่าเอ่อเป็นกลุ่มต้นๆเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะที่นำเข้ามาแล้วคนอื่นก็ยังไม่รู้จักค่ะพอพอปัจจุบันรู้จักแล้วเข้ามาก่อนนานมากนะคะทีนี้ตอนนั้นเนี่ยคุณยุ้ยกิน
ค่ะ
กินมาตั้งแต่
ยุ้ยกินตอนอายุยี่สิบสาม
อ่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ เคยคุยกันทานมาตั้งแต่นู่น
ค่ะ ตอนนั้นยุ้ยใช้โปรแกรมคนละครึ่ง
อุ๊ยตายแล้ว ทำไมทันสมัยแบบมาก่อนการหมดทุกอย่างเลย มาคนละครึ่งนะคะ มันเป็นยังไงคะคนละครึ่งเนี่ย
คนละครึ่งกับรูเมท
ค่ะ
รูเมท อายุสิบแปด จะแต่งงาน แต่หน้า หน้า หน้าแก่กว่าเราอายุยี่สิบสามนะเขาก็ตอนนั้นเนี่ยมันจะแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งที่ที่อเมริกา
ค่ะ
ก็เลยเริ่มกิน
โอ้โฮ
เริ่มกินเพราะเขาอยากจะต้องสวยทันวันแต่งงาน ส่วนเราอ่ะ
อืม
เข้าโครงการคนละครึ่ง เขาบอกให้ทำอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะเราเป็นเพื่อนเจ้าสาวไง
อ๋อเป็นเพื่อนเจ้าสาว ก็ต้องช่วยกัน
เออ เขา เขาบอกอย่างนั้น
เขาก็ <laughs>
เราเราก็กินค่ะ แต่พอเรากินแล้วเราก็รู้สึกว่าผมเราอ่ะ ซึ่งมีปัญหามากจากคนไทยแล้วไปอยู่เมืองนอกอ่ะ เมืองมันหนาวมาก ผมก็มีปัญหาทันทีเรื่อง เรื่องความแห้ง เรื่องความแบบ คือยุ้ยเป็นคนที่แบบวุ่นวายแต่กับเรื่องผม เพราะเป็นคนผมหยิกฟู
ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับ เราก็เฮ้ยผมเราดีขึ้นก็ติดใจค่ะ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเราก็ไม่ทันสังเกตว่าเราแบบสวยขึ้นขนาดไหนอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือเรา
<laughs> ค่ะ
เรา เราแบบเอ้ยผมเราอ่ะมันชัด แล้วของพี่เปิ้ลล่ะ ต้องถามพี่เปิ้ลก่อน
ก็ต้องขอบคุณดรยุ้ยมากๆเลยอะค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วจารุณีเหมือนเด็ก เมื่อตอนอายุน้อยๆอะนะคะ เหมือนมีปัญหามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกัดเล็บอย่างเงี้ย กัดตลอดนะคะ กัดกัดกัด
ว้าเหวอย่างเงี้ย
แล้ว ไม่ใช่หรอกเล็บมันไม่แข็งแรง เล็บมันไม่แข็งแรง เล็บก็อ่อนแอนะคะ มารู้จักคุณยุ้ยนี่ เราเริ่มมีเล็บแต่ขอโทษทีเราไม่ได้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 ทาสีสวยงามแต่เล็บแข็งแรงเนี่ยอยากจะบอกอะค่ะว่าโอ้มันสุดยอดจริงๆอะตอนนี้
ตอนนี้พี่เปิ้ลฉีกได้ไหม
ตอนนี้ฉีกไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ค่ะแข็งฉีกไม่ได้แล้วนะคะ หัวข้อของเราวันนี้นะคะคอลลาเจนสารอาหารจำเป็น ในเมื่อมันมีประโยชน์มากมายหลากหลายนอกจากผิวผมเล็บนะคะ คืออยากให้ดรยุ้ยช่วยขยายความแล้วก็บอกกับคุณผู้ชมว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนดีคะถึงประโยชน์คอลลาเจนค่ะ
เริ่มจากคอลลาเจนเป็นภาษากรีกค่ะ แปลว่า
โอ้โห
กาว แปลว่ากาวเนาะ
คอลลาเจนภาษากรีกแปลว่ากาว
แปลว่ากาวค่ะ
ค่ะ
เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ทำหน้าที่ประสานส่วนต่างๆของร่างกายเราทั้งตัวเนี่ยให้เป็นรูปเป็นร่างอยู่ได้ค่ะ คอลลาเจนในทางการแพทย์มีที่ใช้ในการรักษาความผิดปกติของผิวหนังและกระดูก ช่วยลดการสลายคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ทำให้กระดูกข้อต่อผิวผมเล็บแข็งแรงและดูสุขภาพดีแล้วก็ดูอ่อนเยาว์
อืมค่ะฟังดูแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะเถียงไม่ได้เลยว่าเราขาดคอลลาเจนไม่ได้ค่ะนะคะเพราะว่าในกระดูกเนี่ยเขาบอกว่าโปรตีนหลักของกระดูกคือคอลลาเจนพี่เข้าใจถูกป่ะคะ
ถูกค่ะ
นะคะคือ
ในในแมทริกซ์ในแมทริกซ์ของกระดูก
ค่ะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่มีคอลลาเจนแต่เรามีกระดูกคือแต่กระดูกต้องใช้อาศัยคอลลาเจนไม่งั้น
โปรตีนหลักคือคอลลาเจน ใช่
ค่ะถ้าไม่มีเราลงไปกองอยู่ข้างล่าง
เป็นเป็นเมือก
ค่ะเป็นเมือกเลยนะคะ
สองสองกอง
ซึ่งตรงนี้วันนี้เราจะเราเลยนำเรื่องนี้มาพูดคุยกันนะคะว่าคอลลาเจนเนี่ยสำคัญและอยากจะถามดรยุ้ยค่ะว่าคอลลาเจนมีที่ไหนในร่างกายของเราบ้างคะมันส่วน อยู่ตรงไหนบ้างคะ
ค่ะ คอลลาเจนเนี่ยเป็นโปรตีนหลักของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันทั่วร่างกายของเราเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นปริมาณโปรตีนที่มีมากที่สุดในร่างกายค่ะ คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโปรตีนทั่วร่างกายคือคอลลาเจนโปรตีน ส่วนใหญ่ที่อยู่ของมันก็คือผิว ผม เล็บ กระดูก กระดูกอ่อน เอ็น และผนังด้านในของหลอดเลือดค่ะ คอลลาเจนยังมีปริมาณมากในกระจกตาด้านหน้าและจอตาที่อยู่ด้านหลัง ยังอยู่ในทางเดินอาหาร ในหมอนรองกระดูก ในฟัน และมีอยู่ในกล้ามเนื้อถึง หกเปอร์เซ็นต์
หกเปอร์เซ็นต์
ในกล้ามเนื้อ
โอ้
ใช่
ค่ะก็คอลลาเจนสำคัญมากๆเพราะเป็นกาวยึดอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเราไว้นะคะดังนั้นการลดลงของคอลลาเจนในร่างกายลดด้วยอายุลดด้วยอายุแหละสำคัญนะคะเพราะว่าดรเคยบอกว่าคุณยุ้ยเคยบอกว่าคอลลาเจนเริ่มสร้างน้อยลงและลดลงตั้งแต่คุณผู้ชมฟังแล้วจะตกใจอายุสิบแปดค่ะใช่ไหมคะ
มีกราฟให้ให้ดูด้วยนะ
อายุสิบแปดมันลงแล้วค่ะไอการผลิตคอลลาเจนของเราเองในร่างกายเนี่ยค่ะทีนี้เนี่ยเมื่อเขาสำคัญกับอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายไปหมดนะคะความรู้ใหม่ที่เราได้รู้จากการได้ใกล้กับคุณยุ้ยเนี่ยค่ะคือก็ทราบมาว่าคอลลาเจนมีมากในกระจกตา
ค่ะ ใช่
มีมากในจอตาเพราะช่วยทุกอย่างเลยดังนั้นการกินคอลลาเจนเข้าไปหรือสารอาหารกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆกับร่างกายของเรานะคะทีนี้มาพูดถึงเรื่องชนิดคอลลาเจนแล้วล่ะค่ะว่าในร่างกายของเรามีกี่ชนิดคะคุณยุ้ยคะ
ค่ะ คอลลาเจนในร่างกายมีมากกว่า สามสิบ ชนิดค่ะ แต่ว่าชนิดที่นักวิทยาศาสตร์สามารถแยกโมเลกุลออกมาได้ เพื่อเอามาวิจัยทำประโยชน์ในทางการแพทย์ มีคอลลาเจนชนิดที่ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม คือ type หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ค่ะ ซึ่งมีหน้าที่ต่างๆกันในร่างกาย คราวนี้ที่พี่เปิ้ลสนใจเรื่องของจอตาเนี่ย จอตาประกอบด้วยคอลลาเจนประเภท หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก
โอ้หลายตัวเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นส่วนประกอบของจอตา
หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกอย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราคุยกันนะคะโทรสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดถึงหน้าที่ของคอลลาเจนในชนิดต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายกันสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip คอลลาเจนและอีลาสติน ถูกผลิตขึ้นจากเซลล์ไฟโบรบลาสต์ คอลลาเจนจะเรียงตัวเป็นโครงสร้างขนานอยู่ใต้ผิวหนัง ทำหน้าที่สร้างความแข็งแรงให้ผิว และเป็นโปรตีนหลักใต้ชั้นหนังแท้ด้วย ในขณะที่อีลาสตินจะเรียงตัวในชั้นหนังแท้ส่วนบนที่ติดกับชั้นหนังกำพร้า เรียงตัวเหมือนตะข่าย สร้างความยืดหยุ่นให้กับผิว